ลูกสาวใครคะเนี่ย ตื่นแล้วเหรอคะ เออเย็นไหมลูก นอนเย็นไหมคะ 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 ลูกสาวเย็นไหมคะ เกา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 หัวให้นะคะ เอาจับผมจับผมให้นะคะ จับผมจับผมให้นะคะ คันไหม คันไหม คันปะคะ คันปะคะ เกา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 ให้นะ เกาให้นะ เกาเกาเกาให้นะ <laughs> เกาเกาเกาให้นะ เบกขี้เกียจเหรอเบกขี้เกียจเหรอเนี่ย มาเบกขี้เกียจเหรอเนี่ยเกาหูด้วยเกาคอด้วย เกาคอด้วย <laughs> ตื่นยัง ตื่นตื่นยัง ตื่นตื่นยังคะ ตื่นยังคะตื่นยังคะจึ๊ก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 อะจึ๊ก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  ตื่นยังคะ ตื่นยังคะ ลูกน้อย นวดหัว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  <laughs> นวดหัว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 เกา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  เกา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  ชอบไหม ชอบปะ ชอบปะ ชอบปะลูก ชอบปะชอบปะโอ้ยเบคขี้เกียจ เบคขี้เกียจเลย อาเบคขี้เกียจเลยเบคขี้เกียจเหรอคะ เบคขี้เกียจเหรอ อาเบคขี้เกียจเหรอคะ เออกิ้งกิ้ง เออกิ้งกิ้งเกาเกากิ้ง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  อะกิ้ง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 อ้าอย่ากัดอย่ากัดอย่ากัด ห้ามกัดนะคะห้ามกัดนะคะเจ็บค่ะห้ามกัดนะคะ เจ็บนะเจ็บนะลูก ตื่นยังตื่นยังตื่นยัง กิ้งไปก็กิ้งมาเอาเอา เอาคูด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  คูด